สวัสดีครับ แนะนำวิธีการเชื่อมต่อเครื่องอ่านบาร์โค้ดไร้สายนะครับยี่ห้อ NITA รุ่น สองพัน อาร์ นะครับ ตัวนี้เข้ากับคอมพิวเตอร์ด้วย USB Dongle ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีตัวเครื่องนะครับ USB Dongle ตัวนี้แล้วก็คู่มือนะครับ คู่มือ อันดับแรกเราเอาเอาปืนมาก่อนนะครับ แล้วกดยิงนะครับ ให้มันมีไฟสีเขียวขึ้นตัวนี้นะครับ คือสถานะของว่าเพื่อนเครื่องเปิดขึ้นแล้วนะครับ เครื่องติดแล้วพร้อมใช้งาน อ่าวางไว้นะครับ ต่อไป USB ตัวนี้อย่าเพิ่งเสียบนะครับ เอา USB วางไว้ก่อน อ่า ต่อไปคู่มือนะครับ ให้เปิดคู่มือมาครับ เราต้องยิงคู่มือในการเชื่อมต่อนะครับ เราจะต้องยิงบาร์โค้ดสามอันด้วยกันนะครับ บาร์โค้ดแรกคืออันนี้ Factory Default นะครับ อันที่ สอง คือ Receiver Mode ตัวนี้นะครับ อันที่ สาม คือ Pair Setting นะครับ ยิงตามลำดับเลยครับ เอาปืนมาเลยครับ ยิง Factory Default Receiver Mode Pair Setting นะครับ นี่ครับ หลังจากยิง Pair Setting แล้วนะครับ ไฟมันจะเป็นสีเขียวกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ จังหวะนี้ให้เอา USB ไปเสียบคอมได้เลย อ่าแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อเครื่องจับคู่ได้แล้วจะเปลี่ยนไฟเป็นสีน้ำเงินติดค้างแบบนี้นะครับ คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็ test ยิงบาร์โค้ดได้เลยนะครับ อ่านี้ ลองยิงเข้า Notepad นะฮะ นี่ เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม อ่า แค่นี้เลยนะครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วด้วย USB Dongle นะครับ ขอบคุณครับ